รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นคนชอบเลือกของโดยแบบว่าสีรูปร่างลักษณะเงี้ยแล้วก็ดูฟังก์ชันมันว่าเป็นยังไงเราจะมีอะไรพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ยี่ห้อก่อน แล้วก็สินค้าที่เราจะซื้อว่าเราจะซื้ออะไร แล้วก็อาจจะดูที่ราคาด้วยว่าราคามันสูงมากเกินไปหรือเปล่า
ต้องดูความจำเป็นของเราก่อนว่าเราจะใช้ อะไรสินค้าประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเลือกสินค้าก็ส่วนมากจะดูที่ฉไอ้ฉลากประหยัดพลังงานด้วยเพราะว่าเราจะดูว่าไอ้ตัวเนี้ยมันประหยัดพลังงานมากน้อยแค่ไหน
ถ้าไม่ติดเราก็แบบ ให้เราไปดูเรื่องวัดเรื่องอะไรอย่างงี้ศึกษาเราก็แบบ เราก็ไม่ได้ศึกษาลึกขนาดนั้นน่ะก็คือถ้าติดก็จะดูแบบง่าย
เราน่าจะถามพนักงานนะว่าเออมันใช้แบบเปลืองไฟกี่วัตต์มันต้องใช้ไฟขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันช่วยให้ผู้ผู้บริโภคอย่างเราอะเลือกซื้อได้แบบว่า ง่ายขึ้นแล้วมันก็ช่วยให้เราแบบเหมือนช่วยคัดกรองให้เราอะค่ะ
เออส่วนใหญ่อาจจะเป็นแบบชาวบ้านบ้างที่เขาแบบไม่รู้เรื่องเขาก็อาจจะแบบดูได้เลยแล้วเขาสามารถตัดสินใจที่จะเลือกซื้อได้เลยว่าเขาจะใช้ตัวนี้ที่มันประหยัดพลังงานมากกว่าตัวอื่นอะไร
เพราะเราจะได้รู้ว่าตัวเนี้ยประหยัดพลังงานขนาดไหน แล้วก็มันประหยัดไฟเท่าไหร่เราจะได้ไม่ต้องเสียแบบเงินมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ อิเล็กตะลอนชีวิตมีไฟ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรับรู้และเข้าใจเรื่องราวของพลังงานไฟฟ้าอย่างแท้จริงครับ
พี่เอ๋คะคือตอนนี้เนี่ยแพลรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของประเด็นเหมือนกันที่รู้มาว่าที่พม่าเนี่ยเขาหยุดส่งก๊าซทีนี้เนี่ยเขาจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยของเราหรือเปล่าหรือว่าเราจะต้องเริ่มประหยัดกันตอนนี้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ จริงๆส่งผลกระทบอยู่แล้วอย่างที่เราทราบว่าปกติเราใช้ก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้า
อะฮะ ค่ะ
ก็มีจากแหล่งอ่าวไทยและแหล่งจากพม่าคราวนี้พอพม่าเขาหยุดปุ๊บ
อ้อ เราก็ไม่มีใช้สิคะ
ถูกต้องแต่ถามว่าควรประหยัดตั้งแต่ไหนจริงๆเราควรประหยัดตลอดเวลา
อืมแพลอยากช่วยประหยัดบ้างแพลต้องทำยังไงบ้างอะแพลรู้สึกว่านี่ยังไม่เคยแบบนอกจากจะปิดไฟทั่วบ้านแล้วยังไม่เคยประหยัดอะไรเลย
ประมาณนั้นประมาณนั้น ครับ <laughs>
รวมถึงเรื่องฉลากด้วยหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเนี่ยแพลเคยเห็นว่าเวลาซื้อต้องซื้อที่มีเลขห้า
ครับ
แต่ไม่เคยรู้เลยว่ามันดียังไงมัน save ยังไงก็เลยอ่ะวันนี้มาถามพี่เอ๋เลยแล้วกัน
ช่วงตามทันไฟ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะเล่าให้น้องแพรวและคุณผู้ชมฟังเรื่องของความเป็นมาเป็นไปของฉลากเบอร์ห้าครับ
ดีมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยค่ะพี่เอ๋แพลเชื่อว่านอกจากแพลต้องมีเด็กๆคนอื่นอยากรู้แน่นอนไอ้เจ้าสัญลักษณ์ประหยัดไฟเบอร์ห้าเนี่ยที่เราคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กๆที่มาที่ไปมันมาจากไหนอะคะ
ครับ <laughs> มันมาจากโรงงานพิมพ์
เออหนูก็ว่าอยู่เราไม่น่าจะ paint เองที่บ้านได้สวยขนาดนี้พี่เอ๋คะเอาของจริง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโครงการหนึ่งเขาเรียกว่าโครงการ
<chuckles> ค่ะ
Demand Side Management
อือฮึ
ของประเทศไทยคราวนี้เขาก็ไอตัวนี้เพื่อที่จะทำยังไงทำให้อุปกรณ์ประหยัดพลังงานเนี่ยเกิดขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็พยายามจะไม่เอาอุปกรณ์ที่แย่ๆเนี่ยพูดถึงด้านพลังงานนะ
อือฮึ
เข้ามาในประเทศ
อ๋
แล้วการทำเนี่ยนะต้องแพรคิดดูต้องใช้ความร่วมมือยังไงบ้างหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นคนทำ
อ ค่ะยังไงบ้างคะ อือฮึ
ผู้ประกอบการล่ะ
อืมก็ต้องให้ความร่วมมือด้วย
ต้องให้ความร่วมมือด้วยแพรงั้นพี่ถามน้องแพรบ้าง
ค่ะ
น้องแพรรู้ไหมว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดไหนเนี่ย
อือฮึ
ได้ฉลากเบอร์ห้าก่อนเลยห้ามเอาข้อมูลที่ถูกต้องมาตอบนะเอาจริงๆเลยเอาแบบ
เอาคิดแบบมั่วๆตอนนี้ตู้เย็น
เอาคิดแบบจริงๆเลย ทำไมถึงคิดว่าเป็นตู้เย็น
เพราะว่าจำได้ว่าตอนเด็กๆกลับไปบ้านอะสัญลักษณ์มันแบบเด่นหลามากอยู่หน้าตู้เย็นแบบเลขห้าก็เลยรู้สึกว่าฝังใจว่าอ๋อโอเคเครื่องใช้ไฟฟ้าจะดีต้องมีเลขนี้นะแล้วปะอยู่ข้างหน้าอย่างที่สองต้องเป็นแอร์ค่ะเพราะมันก็ปะอยู่อย่างแบบชัดๆเหมือนกัน
ทำไมทำไมแม่นอย่างนี้เนี่ย
จริงเหรอคะนี่คือมั่วนะเนี่ย
<laughs> จริงจริง จริงจริงจริงถูกต้องครับทุกผู้ชมคือคือตู้เย็นเนี่ยมาก่อนเลย
<chuckles> อือฮึ
แล้วการการที่จะทำสินค้าแต่ละชนิดเนี่ย
ค่ะ
ที่จะมารับฉลากเนี่ย
อือฮึ
มันต้องเกิดขั้นตอนยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
สมมุติว่า จะต้องมีวิธีการวิธีการก่อนวิธีการคิดก่อนถูกป่าวว่าเฮ้ยเบอร์ห้ามันทำยังไงไงก็ต้องเชิญผู้ประกอบการมาคุยก่อน
อะฮะ อะฮะ อืม
สมมติว่าผู้ประกอบการสิบรายบอกว่าสมมุติเราอยากทำแอร์จริงๆแอร์ใช้พลังงานไฟฟ้าสูงสุดถูกป่ะ
ค่ะ
ในบ้านเราบอกว่าจริงๆอ่ะภาครัฐอยากทำแอร์ก่อนแต่ปรากฏว่าผู้ประกอบการไม่พร้อมถามว่าทำได้เปล่า
ก็ไม่ได้อยู่ดี
ไม่ได้ที่เหตุผลว่าทำไมต้องเป็นตู้เย็นก่อนมีเหตุผลลักษณะแบบนี้ขึ้นมาว่า
เขาพร้อมที่สุด
ผู้ประกอบการมีความพร้อม
ค่ะ
หน่วยทดสอบมีความพร้อมก็เลยเกิดตู้เย็นก่อนอ่ะยกตัวอย่างกาต้มน้ำเอางี้เลยกาต้มน้ำสมมติว่าบ้านเรามี
อืม อะฮะ
สิบยี่ห้อ ต้มน้ำหนึ่งลิตร แล้ววัดการใช้พลังงานเลยนะยี่ห้อ A ใช้ ยี่สิบ หน่วยไฟฟ้า
ค่ะ
แต่ยี่ห้อ B ใช้ สิบ หน่วยไฟฟ้า
ค่ะ
ถามว่า สองยี่ห้อนี้มันต่างกันไหม
บีก็ต้องดีกว่าสิคะ เพราะใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า
ต่างป่ะ
ต่างสิ
ต่างถ้าต่างอย่างนี้เราควรทำฉลากไหม
ควร
ควรแต่ถ้าเกิด
ว่าอันนั้นดีกว่า
A กับ B มันอยู่ใกล้กันควรทำไหม
ค่ะ ถ้าสมมุติใกล้กันมากก็อาจจะไม่ต้องอะใช่ไหมคะ
ถูกว่าถูกว่าเออแล้วมีอีกวิธีหนึ่งมีอีกอย่างหนึ่งด้วยว่าสมมุติว่าบ้านเราเนี่ยต้มน้ำที่อุณหภูมิบ้านเราเนี่ยนะ
เออ อือฮึ
ที่เส้นศูนย์สูตรเนี่ยบ้านเราต้มน้ำเนี่ยใช้ยี่สิบหน่วย
ค่ะ
และอีกประเทศหนึ่ง
ค่ะ
อุณหภูมิเหมือนบ้านเราเลยเขาใช้แค่ห้าหน่วย
อะฮะ ทำไมอะ
อ่าทำไมแล้วถามว่าอย่างนี้เราควรจะพัฒนาของเราป่ะ
ควร
ควรแล้วเห็นไหม
อ๋อคือแสดงว่านอกจากจะเปรียบเทียบของบ้านเรา
เออเพราะฉะนั้น
แล้วก็ควรจะเปรียบเทียบกับประเทศอื่นด้วย
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอเค
เพราะว่าเราบางทีบ้านเราเนี่ยการต้มน้ำเราก็ใช้กันเยอะแต่ปรากฏว่าที่เราใช้กันอยู่เป็นเทคโนโลยีเก่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชิญผู้ประกอบการเข้ามา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มาพูดคุยหารือกันว่าเออของเราเป็นอย่างนี้ภาครัฐจะสนับสนุนอย่างไร
อืม
วิธีการออกฉลากเป็นอย่างไรใช่
ทีนี้ค่ะพี่เอ๋ไอ้เจ้าเลข
ครับ
ห้า กับแต่ละเลขเนี่ยมันมีวิธีคิดยังไง ทำไมถึงต้องเป็นเลข ห้า พี่เอ๋พอจะอธิบายได้ไหมคะ?
ได้เดี๋ยวเล่าให้ฟังเอานี้วันนี้พี่เตรียมมานะครับ
ค่ะ
เออไม่ใช่
เอ๊ยผิดด้าน
<laughs> นั่นแน่
<laughs>
เบอร์ห้าก็คือดีมาก
อือฮึ
นะครับตรงนี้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 อันนี้คือเกณฑ์พลังงานปี สองพันแปด
ค่ะ
พี่เล่าให้ฟังแบบนี้อ่ะยกตัวอย่างเราตั้งเราตั้งเกณฑ์เกณฑ์มาเมื่อสิบปีที่แล้วถามว่าเทคโนโลยีพัฒนาหรือยัง
แพรว่าน่าจะพัฒนาไปเรื่อย
พัฒนาแล้วสมมตินะ
ๆ เพราะว่าสิบ ปีมันก็นานอยู่
ถูกต้องเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ควรปรับไหม
ควร
นะเพราะฉะนั้นถ้าไอ้ตัวนี้ยิ่งใหม่ยิ่งดีต่อไปเห็นป่ะมันก็ต้องอย่างนี้อยู่ดีอันนั้นนะ
ฉลากแสดงระดับประสิทธิภาพอุปกรณ์ไฟฟ้าประเภทเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วน
เครื่องชาร์จอากาศ ใช่ถ้าเกิดเป็นตู้เย็นก็บอกว่าตู้เย็นนะครับอันนี้เป็นเป็นประเภทนะครับ
ตู้เย็น อ๋อ ค่ะ
ใช้พลังงานไฟฟ้าหน่วยต่อปี
อือฮึ
อันนี้เนี่ยอันนี้ต้องเกิดจากสมมติฐานในการคำนวณในการตรวจวัด
ค่ะ
ซึ่งเป็นเป็นรายละเอียดทางวิศวกรรมไปหาดูได้อันนี้ค่าไฟฟ้าค่าไฟฟ้าก็ต้องค่าไฟฟ้าแต่ละบ้านเท่ากันเปล่า
ค่ะ ไม่เท่า
ไม่เท่าเขาก็ต้องมีค่าเฉลี่ยมาให้พวกเราอ่า
อ๋อ
คือคือจริงๆดูเนี่ยถ้าเป็นประชาชนดูนะเราดูว่าค่าไฟฟ้าเนี่ยอันไหนน้อยสุดเราดูอันนั้นคราวนี้คำถามคือคุณภาพกับพลังงานประสิทธิภาพพลังงานอันเดียวกันเปล่า
ค่ะ คุณภาพกับประสิทธิภาพพลังงาน ไม่น่าค่ะ สำหรับแพรวนะคะ คุณภาพสมมุติถ้าเป็นแอร์น่าจะหมายถึงเย็นแค่ไหน แต่ประสิทธิภาพพลังงานน่าจะหมายประหยัดแค่ไหนหรือเปล่า
อ่าถูกต้องถูกต้องเพราะว่ามันมีมันมีฉลากหลายอัน
หรือเปล่า ค่ะ อะฮะ
คือคือไอ้ฉลากเรื่องพลังงานเบอร์ห้าบางบางคนบอกว่าไอ้ฉลากเบอร์ห้าเนี่ยคือแสดงถึงคุณภาพของสินค้า
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ มันแค่แสดงว่ามันประหยัดแค่ไหน
คุณภาพ ใช่คุณภาพสินค้ามันอยู่ที่มอก
อ๋อ คือแบบว่าทำไมมันต้องเป็นเลข ห้า
แนวความคิดก็คือว่าการออกแบบพวกนี้มันแล้วแต่ต่างประเทศเขาก็ใช้อีกแบบหนึ่ง
อะฮะ อ๋อ
เบอร์หนึ่งก็มีเป็นดาวก็มีเป็น
อ๋อ
A plus plus เป็น A บวกบวก
แสดงว่าแล้วแต่ประเทศ
บ้านเราใช้เบอร์ห้าแล้วแต่ออกแบบ
สัปดาห์หน้าเรามาต่อกันแน่รวมถึงเรื่องประเด็นนี้ด้วยหรือเปล่าคะว่าทำไมเครื่องใช้ไฟฟ้าบางชนิดเนี่ยแปะเบอร์ห้า
ครับ
แต่ว่าบางตัวบางยี่ห้อไม่แปะเลยอย่างนี้ถือว่าต่างกันเยอะมากหรือเปล่า
โอ้อันนี้สำคัญสำคัญสำคัญ
โอเค งั้นก็เป็นว่ายกยอดไปสัปดาห์หน้าทีเดียวนะคะ
ดีมาก
แต่สำหรับตอนนี้เราขออนุญาตพาพี่เอ๋แล้วก็คุณผู้ชมค่ะไปอัปเดตเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้านะคะในช่วงบอกเล่าข่าวไฟค่ะ
ครับ
พี่เอ๋คะจากเมื่อต้นรายการเนี่ยแพรวก็มีการพูดถึงในเรื่องที่ประเทศพม่าเขาหยุดจ่ายก๊าซค่ะทีนี้ก็เชื่อว่าหลายๆทุกคนแหละในครัวเรือนในประเทศไทยก็จะต้องช่วยกันประหยัดพลังงานมากขึ้นนะคะไม่งั้นวันหนึ่งเราไม่มีพลังงานใช้นี่ถ้าจะแย่
มันจำเป็นมากช่วยกันทุกคนไม่ใช่เฉพาะหน่วยงานภาครัฐ
ค่ะ อือฮึ
ไม่ใช่เฉพาะองค์กรใหญ่ๆภาครัฐไม่ใช่ประชาชนต้องช่วยกัน
ค่ะ ทุกคนนะคะยังไงก็ตามวันนี้ในช่วงบอกเล่าข่าวไฟค่ะเราขออนุญาตมาชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมในประเด็นนี้ละกันเพื่อที่คุณผู้ชมเนี่ยจะได้รับรู้และเข้าใจแล้วก็ช่วยกันประหยัดพลังงานมากขึ้นกับช่วงบอกเล่าข่าวไฟค่ะ
ดร.ทวรัตน์ สูตบุตร รองปลัดกระทรวงพลังงาน ชี้ว่าเนื่องจากในปัจจุบันปริมาณความต้องการใช้พลังงานของไทยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และพบว่าการผลิตและจัดหาพลังงานพึ่งพาพลังงานจากต่างประเทศอยู่ในระดับที่สูงมาก โดยเฉพาะไฟฟ้าที่มีความเสี่ยงสูงในระยะยาวเริ่มจะมีข้อจำกัดจากปริมาณสำรองก๊าซที่ลดลงต่อเนื่องจากการถูกต่อต้านในการสำรวจเพิ่มเติมส่งผลให้ระดับการผลิตเริ่มถึงจุดอิ่มตัวเร็วกว่าที่วางแผนไว้ รวมทั้งการเปิดส่งเสริมให้สำรวจหาเพิ่มก็ยังไม่สามารถดำเนินการได้ค่ะ และผลจากการหยุดจ่ายก๊าซในเมียนมาใน สอง ช่วง คือ สิบถึงสิบเก้า เมษายน และ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก๊าซจะหายไปจากระบบทันที หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุต และ สี่ร้อยสามสิบ ล้านลูกบาศก์ฟุตตามลำดับค่ะกระทรวงพลังงานวางแผน สอง แนวทางสำคัญ คือ หนึ่ง การจัดหาเชื้อเพลิง โดยเปลี่ยนเชื้อเพลิงให้กับโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมบางแห่ง มาใช้น้ำมันเตาและดีเซล นำโรงไฟฟ้าราชบุรีและบางปะกงที่ใช้น้ำมันเตาเสริม ซึ่งปกติไม่ค่อยได้รับคำสั่งให้เดินเครื่อง เพราะมีต้นทุนสูง และเพิ่มการรับซื้อและผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าอื่นๆ เป็นต้นค่ะสอง ด้านการจัดการการใช้ เช่น รณรงค์การใช้ไฟฟ้าในภาคครัวเรือน เปิดรับซื้อผลประหยัดไฟฟ้าในกลุ่มผู้ใช้ไฟขนาดใหญ่ มาตรการตามสัญญาของกฟน.และกฟผ.ที่มีกับกลุ่มลูกค้าขนาดใหญ่ เป็นต้นค่ะ และเมื่อไล่เรียงความพร้อมของมาตรการต่างๆแล้ว ยืนยันว่าประเทศไทยไม่มีโอกาสจะเจอภาวะวิกฤต เช่น ไฟฟ้าไม่พอใช้หรือไฟดับ ยกเว้นเกิดกรณีไม่คาดฝันจริงๆ เช่น อุบัติเหตุร้ายแรงแทรกในกระบวนการผลิตพลังงาน จนถึงขั้นยกระดับสู่ภาวะวิกฤต อาจจำเป็นต้องดับไฟฟ้าเป็นจุดๆ ซึ่งก็ได้มีแผนรองรับไว้แล้วเช่นกันค่ะ ทั้งนี้การหามาตรการระยะยาวต่างหากที่น่าเป็นห่วงกว่า ตราบใดที่เรายังพึ่งพาแหล่งพลังงานจากประเทศอื่นๆ เรากับวิกฤตความมั่นคงทางพลังงาน จึงต้องหาแผนรองรับทุกๆปี เมื่อใดที่ประเทศไทยหายใจด้วยตัวเองได้ไม่เต็มที่ เราอาจจะเสี่ยงเรื่องไฟฟ้าไม่พอใช้ และอาจต้องมีราคาแพงอย่างเลี่ยงไม่ได้ค่ะ
เหตุการณ์ที่น้องแพรวเล่าเนี่ยมันเกิดขึ้นทุกปี
ค่ะ อือฮึ
นะครับงั้นพวกเราเนี่ยจะต้องทำการประหยัดพลังงานทุกๆคน
ค่ะ
อันที่หนึ่งอันที่สองเรียนรู้เรื่องการผลิตไฟฟ้า
อือฮึ
อันที่สามเรื่องพลังงานทดแทน
อย่าลืมนะคะ ใครชมตอนไหนไม่ทันเนี่ย ก็เข้าไปชมย้อนหลังกันได้ทาง YouTube Link ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ รวมไปถึงมีคำถามอะไรเนี่ย ก็ไปฝากไว้ได้ค่ะ ที่ Facebook Fanpage ของ Electalon ชีวิตมีไฟ แล้ววันนี้ค่ะ พิเศษมาก ๆ เลย แพรวกับพี่เอ๋เนี่ย มีกิจกรรมมาให้คุณผู้ชมร่วมสนุกค่ะ แค่ถ่ายภาพนะคะ ร่วมกับฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ภาพของคุณผู้ชมเองค่ะแล้วโพสต์
ขอแนวแนวเลยไหม
เอาแนว ๆ เลย เอาให้น่ารักที่สุดเลยนะคะ แล้วก็โพสต์เข้ามาที่ Facebook Fanpage ของทางรายการ มีของรางวัลมอบให้ด้วยค่ะ รางวัลแรกนะคะ เป็นบัตรรับประทานอาหารที่ร้านเลอปิติแห่งนี้ค่ะ มูลค่า สามร้อย บาท และอีกหนึ่งรางวัล เป็นเสื้อยืดตัวนี้เลย จากทาง อิเล็กตะลอนชีวิตมีไฟของเราอีกหนึ่งรางวัล นี่ วันนี้แจกกันถึง สอง รางวัลนะคะ รวมไปถึงว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะมาทานอาหารที่นี่เนี่ย แล้วบอกว่ามาจากทางรายการ อิเล็กตะลอนชีวิตมีไฟ ก็ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ
แล้วพบกับรายการ อิเล็กตะลอนชีวิตมีไฟทุกวันพฤหัสบดีเวลาเที่ยง สี่สิบ ถึงเที่ยง ห้าสิบห้า ทางททบ ห้า อย่าลืมนะครับพลังงานไฟฟ้าเป็นเรื่องสำคัญถ้าคุณตามทันถ้าว่าคุณรู้จริง
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ